พ่องก็ได้ 500 พ่องก็ได้ 800 วันนี้พ่องก็ได้ปันป๋าย สว บ่าเดี่ยวสบาย อยู่กั๋นละกุ้มแก่กุ้มเฒ่า อยู่ตวยตังลูกตังหลาน หื้อเขาไปทำงานนะ อยู่บ้านคำเจ้า จีมและนอ
ก็ว่าน้ำใจ๋ สว ก็เอ็นดูจ้างซอเปิ้นก็มากั๋นหลาย
ก๋ำลังใจ๋
เอ็นดูละมาผ่อน้ำลาย ไอ้โม่ป้อจายจ้างปี่ป้อย้อย ก็เลยเป๋นอกเป๋นใจ๋ หอมสตางค์แบ่งใบแบ่งย้อย 50 ป๋ายแหมตึงร้อย เลยเอามาปันหื้อเฮาสองคน
อันนี้ของ สว
สว
เจ้า
เปิ้นว่าความสว่างย่อมดีเหลือความมืด เฮาปลูกพืชอุ่นใจ๋หันผล วันนี้เป๋นวันมงคลนะ ปุ้นตี้สี่เถิงสัมภเวสี อ้าว บางพ่องได้ต๋ายเป๋นเปรตเป๋นผี บางพ่องบ่หนีมารอขันข้าวขันน้ำ
สัมภเวสี
จีมนักลำ
สัมภเวสีคือศพบ่มีญาติ เปิ้นได้ประกาศ ใผได้ฮู้หัน ของอย่างอี้อดีตปัจจุบัน อันนี้เฮาหันใจ๋ก็แต๊ก่า เซาะกิ๋นละไปต๋ามหนตาง แม่นก่อละปู่ลุงละแม่ป้า ลูกหลานบ่มีแต๊ก่า เพราะว่ามันบ่ได้ทำบุญ
อ๋อ เจ้นใดอย่ารอเขาหยาดน้ำหมายตานหาปุ้นนะ โมเนี่ยละญาติขาดมิตร
คนนี้ได้ต๋าย จับห้องกระต่ายหงส์ตกคลองตกถนนหลายดีนักหนา
แม่นหมด
รถจนหนต้าก็หนตางนั้นกา เตียวไปก๋ายมาตักนี่ตักหั้น ถ้าวัดไปก๋ายแล้วมันจะตักถ้าวัด ว่าเขาไปไหนมาก็นี่นั้น
บางพ่องนี่เจ็บแข้งเจ็บขาไปโฮงยาบ่หาย
เจ้า
มันตักไว้
อันนั้น
พ่องก็สามแยก พ่องก็สี่แยก เมื่อตะก่อนสูจ้างได้หัน มาตักแม่ติ๊บ มาตักแม่ปันนะ ไปโฮงยาเตียวเข้าเตียวออก มันตึงละบ่หายไม้แขวน บึดเจ็บแขน บึดเจ็บศอก บึดนึ่งเจ็บในเจ็บนอก จ๋นเปียเอาเหล้าเอาไก่ไปบด
หมอเอ็กซเรย์บ่มีหยังผิดปกติสักอย่าง
อันน่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
อันนั้นแล้วเฮาจ๋ำเป๋นตานไปหา เปิ้นเอิ้นกั๋นว่าสัมภเวสี
เจ้า
ตี้มันเป๋นยังเปรตยังผี บึดอยู่แจ่งเหนือ บึดอยู่แจ่งใต้
ขอบคุณเจ้า
ต๋ามกำนี้ก็บาลีเปิ้นว่าคนตักดี เปิ้นว่าผีตักหาย จี
เจ้า
ป้อปั๋นหน่อคำ
ก็ป้อปั๋นเปิ้นเป๋นตั๋วแทนของ สท. สุทธิชาตินักหนา
สุทธิชาติ
กราบขอบพระคุณแต๊กา สท. สุทธิชาติ หื้อป้อปั๋นเป๋นตั๋วแทน สีแดงยกมือขึ้นกราบ วันนี้ก็สุทธิชาติเปิ้นได้ต๋ำแหน่ง สท.
เป๋นตั๋วแทนหื้อ สท. สุทธิชาติ
เจ้า มีลายแดงเอามาหื้อชวนพิษ คนมีความคิดเปิ้นบ่ละกำขอ เป๋นตั๋วแทนจัง สท. เขตเทศบาลของเฮาดังอั้นนา เปิ้นได้มาจ้วยกั๋นพัฒนาเปื้อปี้น้องอาบ้านเฮาเจริญล้ำ
คนเฮามันบ่ได้อยู่ตี้หน้าตี้ต๋ำแหน่ง จ้วยอย่างใดก็ตึงจ้วยได้
และนอก
ตึงบอกว่าภายนอกภายใน อันนี้ก็มันอยู่ตี้ใจ๋ เถิงจะมีต๋ำแหน่งตังนอกตังใน ถ้าเฮามีใจ๋มันก็ตึงจ้วยได้ ก๋านงานยังวัดยังวา เจ้า เฮามาจ้วยกั๋นฮอมกั๋นฮ้าย จะอยู่ตี้ไหนเฮาก็ตึงจ้วยได้ มันอยู่ตี้ใจ๋ ตี้ใจ๋ของเฮา
มันอยู่เนี่ย มันอยู่เนี่ย
มันอยู่ตี้ใจ๋เนี่ย
อยู่ตี้ใจ๋เนี่ย
มันอยู่ตี้ใจ๋ ไม่ใช่ตำแหน่ง เพราะทุกแห่งนั้นเป็นหัวโขน คนเราเกิดมาเป็นคน สร้างความดีนี่ก็ได้เอาไว้ได้ อย่างละกะท่าน สท. สุทธิชาติ เปิ้นตึงขามใจ๋
ขอบคุณนะเจ้า
พร้อมรับใช้ ไม่ว่าจะสมัยนี้หรือสมัยหน้า
จะเป็นอดีตหรือว่าปัจจุบัน ก็คนสำคัญละเหมือนกั๋นนักหนา ดำรงตำแหน่งตี้เกิดมา อันนี้แล้วกาพัฒนาจาวบ้าน เปิ้นฮ้องว่าเป๋นจิตอาสา ถ้าใจ๋บ่นิ่ม ถ้าใจ๋บ่ตั้ง อันนี้ตึงบ่ได้เสี้ยงอย่าง เพราะว่าเขาบ่ทำงาน
อุทิศตนเป๋นตั๋วแทนคนหลาย
เจ้า
ใจ๋เฮาบ่เปลี่ยน หันก่อ
ใผจะเป๋นป้อหลวง ใผจะเป๋นผู้ช่วย มีงานมาจ้วย แป๋งก็ตั้งผาม ตึงจะขอบคุณและแผวแม่ประธาน แป๋งผามซอมาย่อง อันนี้แหละจิตอาสา เปื้องานศาสนา เปื้องานปี้งานน้อง
บ่เกี่ยงหนักเกี่ยงเบา
แป๋งแล้วก็ดี
จ้วยหมดตึงนอกตึงใน ก็ด้วย เฮามีน้ำจิตน้ำใจ๋ บ่ว่าผัวไปเมียไป งานตี้ไหนไปจ้วยยังหั้น เลือกดาวยังฟ้า เลือกหน่วยใสใส เลือกป๋าในไส้ เลือกตั๋วกากา เป๋นตั๋วแทนชาวประชา เอาอย่าง สท. ของเฮา
ข้ามด่าหน่อยเนอะ คนตี้เป๋นตั๋วแทนนี่ข้ามด่าหน่อย เยียะดีก็บ่ดี เขาตึงติ หมู่เนี่ย หมู่ตี้มาเยียะหยังเนี่ย
ดีได้เสมอตัวนะ
ชอบติไอ้พวกเนี้ยนะ อดเอาเนอะ
ทำดีไม่ได้ ทำได้ไม่ดี อันนี้มันอยู่ตี้ใจ๋ ขอหื้อได้ทำไปงานวัดงานวางานจองงานบ้านนะ
แม่น
เอาอย่างท่าน สท. ตั้งจิตตั้งใจ๋จะมาจ้วยกับ
เจ้า
จีตึงงานหนักงานเบา
ก็งานส่วนรวมตี้เฮามาเยียะ บางพ่องบ่เยียะมันก็เอาใจ๋ไก่ จับบางพ่องบ่มีลีลาลวดลาย เปิ้นเยียะอันใดมันบ่เอาสักอย่าง พอเปิ้นเยียะแล้วมาจี๊หน้าจี๊ต๋า อันนี้บ่งาม อันนั้นบ่งามปี้จัน
แม่น
คนอย่างอี้นี่เฮาตึงจังเสี้ยงอย่าง ก๋ำไม้ค้อนหาเอาสักกำ
แสดงว่าทางบ้านสูนักหมด
โอ้ นักแก่พ่อง ติ
หมู่ 6 นี่บ่มี
คนเยียะมันบ่ติ คนติมันบ่เยียะ มีเต้าเอี้ยะ เฮามาอู้กั๋น ขอขอบคุณละ สว และผู้นำ เยียะเวียกเยียะก๋านเยียะอะหยังจ๋นได้ ฟังหูซ้ายหื้อทะลุหูขวา บ่ต้องเอาจิตมันมาฮับใจ๋
น่ะ ถูกใจ๋แม่อำพรมาหำมะ กะเปิ้งใจ๋กะตังแม่อำพร
อันนี้ตั๋วแทน
เป๋น ตั๋วแทน ข้าวตอนตึงบ่ไปไหน
ตั๋วแทน ตั๋วแทน
อย่างมาเต็มอกเต็มใจ๋ จกมาแหมใบแหม
แม่อ้อย แม่อ้อย แม่อ้อย
อันนี้ก็บ่ใจ้ของใผ
แม่อ้อย
เป๋นน้ำใจ๋แม่อ้อย ส่วนผิดซอน้ำไหลย้อยอะ แม่อ้อยเลยมาปันแหมแดง
เออ ดีนะแม่อ้อยเปิ้นปันนะ
ใบตะเจ๊าของแม่อำพร เจ้า กับแม่เลี้ยงดายื่นมาบนผาม แม่อ้อยยื่นเป๋นรางวัล ก้อยติดก้อยต๋ามขึ้นมาตี้นี่ พ้นแถวตึงท่าน สท. และกลุ่ม สว ตี้เอามาปันวันนี้
สุดยอด
จีมย่างกำ
ดู โอ้ ยังจะปัน ขอบคุณแม่อ้อยเนี่ย
อุทิศตนเป๋นผู้นำจาวบ้านนี่ต้อง เห็นก่อ
ใจ๋ต้องนิ่ง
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 หลายป้อ ร้อยป้อพันแม่
โอ้ มันมีคนตินักนะคนชม
<laughs> ทำดีเสมอตัว
ต่อหน้าว่าหยัง ลับหลังน่ะ คิงฮู้ก่ะ สอทอนำตึงเนี่ย เนี่ยนะ เนี่ย หาผ่อละ หาตึงจิ๊บเปิงใจ๋อะ ต่อหน้านี่มีอะหยังจะเอิ้นจะอู้กั๋นเจ้าเงียบกริบ ไอ้พวกเนี้ย ไอ้ตั๋วเน็ต
เปิ้นว่า เหมือนมางานวัดงานวา เหมือนมาประชุมนะกะ
เออ เออ
มาหื้อเปิ้นหันหน้าเนี่ย มาเอาเปิ้นว่า
มาเอาเปิ้นว่า
มาถ้ายกมือ
ถ้ายกมือ
มาถือตั๋วแน่
อ๋อ
แย่แล้วบ่แก้ไข
ขอตั้ง ขอแต่งซอกำบทนี้ไว้กำเนิด
มาเอาเปิ้นว่า
มาเอาเปิ้นว่านี่มันใหญ่
มาเต๋มวิหารเต๋มศาลาหมดละ
เออ
ต๋อนนี้เฮาก็จะเอาวันตี้ 5 เน่อ จัดงานเน่อ ทุกคนหันว่าอย่างใดพ่อง
เออฮะ
เอา ไอ้แก้วเอาอย่างใด ไอ้แก้วว่าอย่างใดพ่อง
เออ ว่า
เออ เอา เขาว่านะกะ
เอา เขา
ว่า เขาว่า เขาว่า
ห้าก็ห้านะกะ
ห้าก็ห้า เขาว่าห้าก็ห้านะกะ
เออ
มาเอาเปิ้นว่า
เอาเปิ้นว่า
มาถ้ายกมือ
อันนี้อย่างใดนะ
ถ้าสรุปแล้วเฮาก็ว่าจะเก็บกั๋นหลังคาละ 500 เนาะ
เออ เออ
ทุกคนหันว่าใดพ่อง ถ้าหันด้วยต๋ามป้อหลวงมนตรีก็ขอหื้อยกมือ
ยกเลย
โอ้ เขายก โอ้ เขายก หายก
เอา เขายก ยก ยก เอา เขายก อ๋อ หานั่งตังหน้า หานั่งตังหน้า แปลว่าเขายกตังหลัง
เออ เขายก โอ้ เขายก
เขายก เออ เออ ยกก็ยกอะ ยก
มาถ้ายกมือ
แล้วหาอย่าเอาตังค์ไหน 500 ก่อนน่ะ มึงเขาจะยกยังหยังนะ
ปะยกหายกอะ ก็นึกบอกว่ามาถ้ายกมือนะ โอ้ย
ก็เก็บหาได้อยู่ 500 ก่อนน่ะ
ประชุมแล้วปั๊บ ปะโธ่ เปิ้นป่อยลงออกประตู๋ศาลา
เออ
ไปนั่งใส่เกิบจะปิ๊กบ้านจ่มนะ อย่าง 500 บาท เออ มีสองคนก็ 500
สวัสดี
บ้านปู๊นมีเป๋นสี่ห้าคนก็ 500 หาว่ามันบ่เสมอภาคกั๋นบ่า <laughs> ไม่เคยรักใครเท่าติ๋ม
ฮักติ๋มที่สุดในโลก
พี่รักติ๋มแทบบ้า ติ๋มเปรียบเสมือนดวงใจ ติ๋มนั้นคล้ายดวงตา
เออ
สวรรค์ส่งมาประดับชีวิต
ตั้งแต่ติ๋มนี่มึงยังม้อยเสียงดีเหงา ปึงใจ๋รักคนชื่อติ๋ม
แม่นนะ
เออ
แม่ติ๋ม
แม่ติ๋ม
บ่ค่ำได้ บ่ค่อยได้ล่ำปะตี้ไหนแม่ติ๋มเนี่ย
เออ เนาะ เนาะ
นะ
ขอบคุณ เออ อู้เรื่องนี้
พี่เคยรักตุ้ย ต่อยตุ่มตุ้ยตาย ก็ลืมเขาได้เมื่อมาเจอติ๋ม
ใค่หันต๋อนหนุ่มๆ อะ งามนะ อันนี้เปิ้นงามธรรมชาตินะเนี่ย
แม่ติ๋มนี่นะ
แม่ติ๋มเฮาเนี่ย
งามธรรมชาติ
เออ
อย่ามาถ้ายกมือ
มาถ้ายกมือ
เปิ้นยกเฮายก
เออ
ตึงบ่ว่าบ่ค้าน เอา ใผจะค้านก็ ใผจะเสนอหยังก็ บ่มี บ่มี เขายกหากั๋นยก
มันยกก็บ่ได้ เขายกกั๋นหมด
เขายกกั๋นหมด
ยกแล้วตึง 500 แห่เอาตี้ไหนมาตึง 500 เขายก
เฮ้ มันมาจมเฮ้
เออ
ตี๋นขั้นไดวิหารเฮ้ ไอ้หยังบะ หาอยู่สองคนก็ 500 บ้านเขาอยู่เป๋น 10 500 มันบ่สม่ำเสมอนะวะ
หาอยู่สองคน เขาอยู่ห้าคน หาสองคนได้เสียเปรียบเขาก็แบบ
มาเสียงดังอยู่เพ่
เนี่ย
ตี๋นขั้นไดเพ่
เนี่ย
มาถ้ายกมือ
มาถ้ายกมือ โอ้โห
มาถือตั๋วแน่
อันนี้คือหยังเนี่ย
โอ้ย เนี่ยหางานนี่หาบ่ใจ้หานี่ มันจะเป๋นงานว่ะหาเนี่ย
<laughs>
หาเนี่ยอิดเหลือเปิ้น
ถ้าหาบัดเนี้ยนี่ตึงแล้ว
ขึ้นเหนือล่องใต้อะหาเนี่ย
อ๋อ
ฮอมก็หาเนี่ย ฮอมนัก
เนี่ยก๋านก็หาเนี่ย
เนี่ยหาเนี่ย รถดำก็หาเนี่ย ขนดินก็หาเนี่ย
เออ อันไหนหมอ หาหมด
ตี้จริงมันอิดเหมือนกั๋นหมด แต่เปิ้นบ่ว่าบ่ได้ ตุ๊ก็อิด ป้อหลวงก็อิด
ตุ๊นี่อิดว่าหันนั่งบ่ได้หรอ
โอ้ มันอิดคนละอย่างกั๋น ส่วนพิษ ศรัทธาก็อิด พอศรัทธาแล้วแม่เนาะ
เนาะ
เออ
อันแหม
มาถือตั๋วแน่
อ๋อ แม่ประชุม
อันสุดท้ายแย่แล้วบ่แก้ไข
อันนี้นะ มันใหญ่อ่ะ
แย่แล้วบ่แก้ไข
เออ
เปิ้นไปก็บ่ใค่ไป เปิ้นบอกว่าไปพัฒนาวันป้อเน่อ
เออ
ก็หาย พัฒนาวันแม่ก็หาย เหียกะ
โอ้ เออ อันแหมหมอ
ไปก็ไปเป๋นจมๆ ช้ำๆ อ๋อ จมๆ ค้างๆ
เจ้า โอ้ อันนี้ตั๋วแทน สว
สว มาแล้ว อันนี้แสดงว่าถูกใจ๋มาแล้ว
ถูกใจ๋ไหมก็เจ้า
น่ะ ผู้ช่วยนิกรถูกใจ๋
ปรบมือ
โอ้
ปรบมือ
ผู้ช่วยนิกร
ขอบคุณผู้ช่วยนิกรจ้า
แต่ว่าผู้ช่วยนิกรชอบ
เออ ผู้ช่วยนิกรมาแล้ว
ขอบคุณกับผู้ช่วยนิกร วันนี้อย่าเปิกอกเปิกใจ๋ ต๋าวันแลงเอามาแหมสองใบ ขอบคุณน้ำใจ๋ปันมาตี้นี่
เจ้า
บ้านเฮาหมั่นกิ๋นหมั่นตานนะ ปันตึงจ้างซอจ้างปี่ จ้า ยังมาดีใจ๋ตี้มาวันนี้เป๋นวาสนาของเฮาสองคน
เอ๊ะ มันมีสองผู้ช่วยไม่ใช่กะ
ฮะ กะ
ผู้ช่วยนิกรมาแล้ว แหมคนยังบ่มาด้วยนะ
ฐานะตี้เป๋นป้อหลวงมันต้องมีผู้ช่วยตึงซ้ายตึงขวา บัดนี้แม่อำพรเตียวมา ขอมาบอกรายจื้อสักหน่อย อันนี้ผู้ช่วยนิกรตะวันอ่อนจรปันมา 200 จี